ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515นะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Amun-Ra นะครับ คลิปนี้ถ้าเสียง ดนตรีอะไรเบาไปดังไปหรือพอดีแล้วบอกได้นะครับ พอดี เมื่อวานอัดคลิปลิงแล้วผมซ่อมไฟล์ไปใช่ไหมพอซ่อมไฟล์ปุ๊บเสียงเหมือนจะดังกว่าเดิมแต่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะ ก็ลองบอกได้ครับผม ลำโพงของทุกคนบางทีไม่เท่ากันแต่ผมเช็คมาแล้วว่ามันปกตินะ มาริเคนบอกกลางตัวแข่งนะครับอุ้ยเอาเรื่องแข่งที่ไหนวะ อบต.หนองงูเหลือมเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มันมีการแข่งมาหลายปีแล้ว อ่ะก็ตอนนี้ฝ่ายเราไม่มีแครี่เลยนะครับผม ดูเป็น Amun-Ra ตัวแทงนะครับวันนี้ดูแทงบ้าง ฝ่ายเรานะครับมีลา มีไมดัสกลางฮูดูนะครับบนเป็นเพอร์กับพระ ฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่ล่างเป็นฟินกับมาริเคนกลางแรลลี่ฮะบนเคนกับ โกลเด้นวิวนะครับผม เฮ้ยเอาเลยอ่ะ ตอนนี้ออกแอปเปิลมา2ลูกนะครับแอปเปิลจะได้ damage 2หน่วยเมื่อกินนะครับจะได้พลังชีวิตเพิ่มทันที80หน่วยแต่ว่ามันติด cooldown นะไม่ได้กินได้ทีเดียว2ลูกเสมอไหร่ เฮ้ย เอาได้ first blood เฉย อาจจะเป็นผลของแอปเปิลทองคำ ที่ทำให้ตีแรง ไงฟินไม่เอาของเอาเพื่อน โอ้ยฟินต่ออยู่ครับฟินของมาแล้วฟิน นี่ครับ อ่ะฟินได้ของเอาไปอ๋อมันเพิ่งซื้อเฮ้ยทีเดียวนะ โดน skill ไมดัส1ทีตายเลยนะเนี่ย90เนี่ย เอาไงโอ้ยลา เอ้ยตันไหมฟินตันโดนด้วยครับแล้วไป โอ้โหได้อยู่อ้าว เก็บหมดครับผม แต่ไมดัสเราก็ตาย อ่ะ skill หนึ่งก็คือใช้ อ่านเลยหรือว่ารอ up เต็มก่อนรอ up เต็มดีกว่า
ศัตรูหายไป
จะได้แบบรู้ว่าเวล16อะไรบ้างนะ นั่นแน่มีนอน
<laughs>
<laughs> ไม่ดัดดอนบ้างเอ้ยเพื่อน
ศัตรูหายไป
6-1 เพื่อนเราก็ได้อยู่ดีเผลอได้1พระได้1ว่ะ เฮ้ยจริงดิ <laughs> เฮ้ยเลนบนเรามีแต่ support นะได้คิวเฉย ฟินยิงก็ยิง ไมดัสยังไม่4นะครับถ้าเวล4ก่อนมันถึงจะตัน มันถึงจะแข็งนะครับเงื่อนไขไมดัสก็ต้องโดน2 skill เป็นอย่างน้อย ลาตันมาเลยโอ้ยถอยก่อนไม่โดน เนี่ย skill 1ก็แบบเมื่อกี้นี้นะครับใช้ skill อ่ะมันใช้เป็นพลังชีวิต 20% ของพลังชีวิตนะครับลาไม่ใช้ mana ใช้แค่ตอนตายเกิดนะครับถ้า mana น้อย เวลาตายเกิดเราก็เลือดจะน้อยนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาตัวที่เขาดูด mana เราได้ก็มีแค่พวก อุ้ยปัญหาวะ <laughs> ไอเทมนูไฟเบดอะไรเงี้ยหรือเมดเบนหรือวิสเลนี่ถึงจะ burn mana เรานะครับ มีปัญหากับ mana แค่ ulti mana น้อยก็ เลือดน้อย อ่ะ skill 1ครับตันโดนไปไมดัสเท skill นี่ นะครับลาได้แล้วแต่ไมดัสไม่รู้รอดเปล่า
ศัตรูหายไป
รอดไหม รอดไหมว่าไง แล้วตันมา โอ้ยตายวะตายวะโอ้โห ตาย2ครับอันนี้พลาด <laughs> ใช้ mana เป็นเปอร์เซ็นต์ skill 2ก็คือใช้ 15% นะครับมันจะระเบิด skill 2ระเบิด skill 1เอ้า โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> skill 1อ่ะเดินไปตันแบบเมื่อกี้นี้ skill 2ระเบิด skill 3เป็น skill ติดตัว อัตราการฟื้นฟู HP อะไรประมาณนี้บึบโดนเอาแตกดิ ส่วน ulti ก็คือตายเกิดนั่นแหละ ไล่หวดไป มาดีฟิน รอ skill ก่อนแป๊บนึง ก็ต้นเกมนะครับอัพเป็น1กับ3นะครับเน้นไปที่3 skill 2ยังไม่อัพนะครับ skill ระเบิด โอ้ย ฟิน <laughs> โดนมา ไล่หวดเอ้ยทีเดียวอุ้ยโอเค เวล6พอดีครับตายเกิดใน เกิดมันแล้ว โอ้ยมันเขียนเบอร์โอ้โหไม่ได้ตายวะเฮ้ยสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยสู้ได้ไหมเฮ้ย skill 1มาพอดีครับ กัดไม้แล้วตันสวนโอ้โหไม่โดนสวยแล้ว ทีเดียวโอเค ออกมาเป็นโลบ็อก ulti cooldown 210 วินะครับ ประมาณ3 นาทีกว่า เฮ้ยปิงยิงไม่เข้าอ่ะ นะครับโลบ็อกแต่วันนั่นเนี่ย เอ้ยตายโอ้โห นี่มีนอนเด้าอะไรไม่ได้เอาหน่อย ไม่ได้โดนมาแข็ง ตี ตี ทีเดียว โอ้โห เสียดายครับผม ไปตาม โดดตามเลย จังหวะนี้ต้องตามแล้ว โดดเข้าไปครับไม่เจอ ไม่เจอ โอ้โห ฟินนั่นเนี่ย แล้วซูมสวน ไอ้ยา เอาวะ มันมีของดี กระถาบังตา <laughs> ลาตามไหม ตามไม่ทันบ้างเอาไปรองเท้าเกาะนะครับ มาตามไม่ทันครับ ไปแล้ว ไปไหนตอนไหนแล้ว โอ้โห เสียดายครับผม ไม่ได้เท skill ไป เอามาริเคนปาดาไปแล้วด้วย สวยดีอย่างนี้ ตันไหมฮะ โดนเต็มหน้าครับ ไม่ดัด มานาไม่พอมั้ง
Why can't we be friends?
เรามีวิธีการสังเกตไหมว่า จะดูได้ไงว่าลามีเกิดหรือไม่มี มันจะมีช่วงแบบว่าตายใหม่ๆไฟมันจะลุกใช่ไหมเอ้ย เฮ้ย ไม่หลบได้ว่ะหลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ ไม่รอด โอ้โห ไม่ได้ก็ตายแล้ว ตันไปครับ ไล่ตี skill 2ระเบิดไป สวย เนี่ยมันมีวิธีสังเกตไหม ตอนเกิดใหม่ๆเราก็พอสังเกตดูได้นะครับ แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ย <laughs> หรือจับเวลาเอาเอง ซื้อเป็นยาแดง โอ้ไม่ต้องซื้อหรอกนะครับ มันอัตราการ รีเจนค่อนข้างไวอยู่ ไม่โดนนะ ไม่แข็ง ตอนนี้ก็คิวไป8แล้วครับ <laughs> ล่างนี้บวกกันยับ สกอร์ 10-17 แล้ว โอ้ยฮูดูเราก็ได้อยู่นะ ฮูดูคิว4
ศัตรูหายไป
มาฮูดูมา โอ้ฮูดูจะเจอสเปียร์แล้วเหรอ มันเอ้ย มันเคียนปาด้ามาครับ ลาตันส่วนไป อีก 10 วิอันตีมา
ศัตรูหายไป
โดนซาไปแล้ว อุ้ยอันตี ตาย ตายแล้ว คำสาปเลวิหนึ่งบรึบ เฮ้ย คำสาปบอกแล้ว คำสาปแม่งโคตรแรง เอ้า นี่ เฮ้ย อย่าตาย อย่าตาย โอ้โห จะได้อันติ อีกทีเดียวแท้ นี่ฮะมันจะมีสถานะไอ้นี่อยู่ใช่ไหมเนี่ย บวก 10% พลังโจมตีพิเศษตอนที่มันเกิดใหม่ๆอ่ะ เนี่ยพอหลังจากเกิดแล้วมันก็ดูปกตินะไม่เห็นจะมีอะไรที่แบบแยกได้เลยทุกคน เพราะว่าเราจะเห็นแต่ทีมเราใช่ไหมว่ามี skill หรือว่าไม่มี mana อะไรเงี้ย ทีมตรงข้ามเราก็ไม่รู้อะเนาะ คงไม่มีหลักสังเกตอะคงต้องแบบจับเวลา เล่นไว้สนักเลยอะลาบอกว่า ถ่าย late game ไม่รอด โอ้ late game มันก็ฟินมาริเคนนะ ต้องรีบจบนะครับ late สู้ยาก โอ้ยเอาโคเด็กด้วยเรามีแต่ sup ไง
And unmarked grave awaits you.
ไอที่อยู่บนหัวนี่คือเหรียญของ Golden View นะ <laughs> ใส่แมงอยู่ทั่วแมปเลย
Your bones are but kindling.
เนี่ยจะมีทุกตัวครับ <laughs> ในฮีโร่ฝั่งเรา แม่งเข้ากับ อวตารของลาด้วยนะ <laughs> สีเหลืองเหลืองทองทอง ไปไหนไปเย็นว่าลาแล้วตันไป แม่งหนีทัน หนีเข้าไปในคลองครับฮู ดูสาบไปแล้ว อ้าวแม่งเห็นลาหนีลงต้นไม้ก่อนเลย นะครับถ้าอยู่บนต้นไม้ตกแน่ โดนหนีไปอีกครับ แล้วตันมา เรียบร้อยแตก
The light is redeemed.
ลลี่ตัวแข่งว่าไง <laughs> 1-4 มาจะพูดเล่นนะครับลลี่ไม่ได้เพ่นพูดอะไรเลย
I will burn their
โอ้ยตรงกลางครับบวกกันยับโอ้ยลลี่ทุบ เอาครับเพอร์ตีช่วยพระฮิวโอ้โหนี่มันแก๊ง support ฮิวได้ <laughs> 2-3 ตัวเลยอ่ะ ใช่ไหม ฮิวได้ทุกตัวไอ้เหี้ย ยกเว้นอมาลานะฮะไมดัสก็ skill ใส่เพื่อนก็ฮิวได้ฮูดู skill 2ฮิวได้ครับพระก็แน่นอนอยู่แล้ว ulti ก็ฮิวได้นะครับเพอก็ได้อยู่ นะ skill โดมันอะ
ระวัง
ก็คือ sup 3 sup 4นะฮะแทง1
ระวัง
ไมดัสตัวอะไรอะ solo ganker อะไรก็ว่าไป ไงไปไงไอ้ปา skill ใส่เพื่อนนะครับ โอเคป้อมกลางแตกแล้ว อ้าวโดนตันโดนสาบแล้ว แล้วล่วง โดนลงไม่ทันน่ะแรลลี่สไลด์ช่วยครับผม แต่ว่าตายอยู่ดีครับเจอคำสาป มาดีเมดิเคนอุ้ยพาตายไปแล้วฮูดูโดนอยู่ฮูดู ฮูดูอ้าว ยังไงครับไล่ฟินตัน เอ้ยทีเดียว โดนไฟเผาตายไปแล้วครับแล้วฮูดูเจอเคนอยู่แล้วระเบิดช่วยโอ้โหตายครับอ้าวแล้วครับโดนลุมอันติจะมีในอีก5วิถอยก่อนรออันติ เคนไม่ตามต่อฮะแลลี่ทุบมา ทุบแล้วไงอะเพื่อนไม่ดัดมาไม่โดนโอ้โหไม่โดนอีก ระเบิด ทีเดียว นี่รู้อะไรวะเนี่ยเอ้ยรีเจนลา แม่ ไปครับ รีบวิ่งเลย <laughs> เฮ้ยโดนช็อตแล้วเฮ้ยไม่ดัด โดดเข้าไปโอ้โหแม่งปา skill รอว่ะ
Beware the thunder of my might.
มาเด้
Has no room.
ไปไหนโดดขึ้นต้นไม้อ๋อแล้วนี่ฮะ skill 1ตามขึ้นไปได้ skill 2ระเบิดครับ แล้วแม่งขึ้นไปแย้วโอ้โห อ้าวแล้วล่วง ตายแล้ว จึง มีตัวแก้ทางครับลามันถางป่าได้สบายสบาย แต่แบบว่ามันเวลา skill อะแน่นอนมันเปลืองเลือดอะเนาะ มันน่าจะแพ้ทางพวกโซลิเปอร์ เลยครึ่งหลอดโซลิเปอร์สับแม่งเลย อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย skill ทีเลือดมันก็อยู่ประมาณนี้ครึ่งครึ่งหลอด เอาเป็นดาวน้ำแข็ง เอาพวก ตีล่างกันแล้ว เอาหน่อยกันหน่อย
Double damage.
ฮูดู แล้วสตันโดนอยู่ครับกด skill 2ระเบิด สวย ไปไหนมานี่อยู่นี่นะมานี่เคนนะ อุ้ยโอ้โหแม่งโดนดีนายวะ ไปไหนฟินไปไหนเพื่อนอ้าวตาอ้าวติดคลิป ฟินไปไหน โอ้ย พาหิวให้ออกเมื่อกี้เนี่ย
Awaits you.
By Ra's light.
เนี่ยถ้าเจอแบบโซลิเปอร์นะติเฉาะเจาะ หายเลย <laughs> แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนเล่นโซลิเปอร์นะ น้อย นะมีใส่ปีกให้
I will burn their
เอาเป็นฟอร์ดวูฟ นะครับปล่อยหมาไป จึ๊ก
Beware the thunder of my might.
ดูดีหมาแม่งวิ่งโคตรไกลนะ โอ้โห เฮ้ย มารีบจบครับผมเพราะว่าเราไม่มีแครี่ โอ้ยโอ้โหเคนบิงมาอยู่ฮะเพอร์อันติเด้งออกไปให้ครับลาซันโอ้โหเพอได้คิว โอ้ดูอันติอยู่นี่ยังไงมาลีเคน นะครับอยู่ไม่ครบครับอยู่บน2ไง ทางนี้ออแล้วอ่ะ รู้ว่าเลสสู้ยากครับรีบจบดีกว่า ให้มันดันกันไป โคเดนวิวรอ คนว้ามาซ้อนนี่รอฉีด แต่ไม่มีใครกลับครับแลกอยู่แล้วป้อมนอกกับบาเล็ก ทำไมจะไม่คุ้มอ่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม มาดิ ดันสู้ไปเลย โอ้ย เฮ้ยเพอออกดับเพอออกหนูไฟเบดด้วยว่ะแล้วแรลลี่ทุบโดนไป2ครับ ยังไง แรล ลี่โอ้โหเจอระเบิด โอ้โหเจอช็อตว่ะโกลเด้นวิวกลับมาแล้วครับโดนตันโอ้โหลา15ตัวแล้ว ฟินยิงไปฟิน <laughs> ซูมอุ้ยมีปีก จึง ตายโอ้โหไม่รอดครับ ฮูดูนี่หิวให้ลาอยู่เรื่อยๆนะเฮ้ยฮูดูสาไปแล้ว มาลาบอกคนจริงที่บ้านดีกว่า นี่เรียบร้อย <laughs> บาแลกกลาง อ่ะ skill หนึ่งก็ใช้เลือดเท่าเดิมนะ 20% นะครับนี่อัพเต็มละ 20% ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะ คือมันนับเป็นพลังชีวิตสูงสุดอะ ก็คือสมมุติเลือด 2,000 ก็พันละ200ใช้400อะ มันใช้เยอะนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบว่าใช้เป็นแบบ สักที่เหลืออยู่อะไรแบบนี้มันน่าจะโอเคกว่านี้ หรืออย่างนั้นมันอาจจะโกงอะไรประมาณนี้ มันมี2แบบนะเป็นเปอร์เซ็นต์อะใช้ที่เหลืออยู่ก็ใช้ max HP max mana อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นใช้ max HP นะครับ เนี่ยเลือด 2,000 skill หนึ่งก็ใช้เลือดประมาณ 400-500 นะครับต่อ skill หนึ่งนะครับ skill 2อีก 15% สอง skill ก็ล่ออะไรนะ 35% นะ มา เดมาดิอุ้ยมาริเคนโอ้โหมาริเคนตีดูอ่ะดูดิดูมันดูดเลือด ยังไงครับลลี่เรียบร้อยอ่ะเหลือฟริน ไม่รอดอ้าว17ตัวแล้ว ความบนแตกไปครับ ปล่อยฟอร์บูไป นี่ <laughs> ฟอร์บู กดทีแรกก็คือหาตัว เปิด location กดทีที่สองก็จับขานะ ล็อกขาได้แป๊บหนึ่ง ออกมาเป็นอะไรครับเป็นรถก่อนะครับ ซานไปมาดิ มาริเคน นี่ มีบ่อน้ำส่วนตัวนะครับ ฮูดูคอย skill 2 heal ให้นะ นี่ฮิวอีกแล้ว มารีบจบครับผม ไม่กันนะปล่อย <laughs> ไม่กันปล่อยมาเราดันบ้านนี่มา อีกตัวหนึ่งไปไหนวะพาอยู่ล่าง มีการบอกยอมแพ้นะครับแน่นอนต้นเกมสู้ไม่ได้ แครี่ต้องใช้ของนะครับ เอาดิ ตันมาไงมาริเคนโอ้โหดูได้2ฟินไปไหนโอ้โหเจอฟินเปิร์กสวนครับ แต่ไม่สนใจครับตีบ้านอย่างเดียว คนจริงตีบ้าน นั่นแหละ โอ้โหแรลลี่ทุบ2อ่ะ อ้าวเพอตายครับลาไล่หวดอยู่ไม่ดัดได้คิวครับนี่ฟอสวูฟจับขาไป แล้วสตันไม่โดนฟิน skill 2ระเบิดโอ้โห18ไปแล้วตายไหมทีเดียว19ตัวไปแล้วครับ มาแล้วครับกอกระดูกมาอีกบาร์หนึ่งบาร์รีบจบ ฟ้าจะลงโทษพวกมึงอย่างหนัก <laughs> ไม่ดันบอก <laughs> เกี่ยวอะไรกันแม่
Through fire and flame.
ดีนะที่แบบว่าเราไม่มี carry แล้วเพื่อน ก็รู้อ่ะ ก็คือแบบไม่มีใครไปฟาร์มก็รีบดันกันนะ บางที <laughs> ยื้อเพื่อนชอบยื้อฟาร์มอะไรเงี้ย รู้ว่าต้นเกม ฮีโร่เราได้เปรียบก็รีบจ้วงเลย นะฮะจ้วงได้จ้วง เอาเคนบิงมาอยู่เอ้ยลลี่ โอ้โหพากูแตกแล้ว มาดิ ยังไงได้อยู่โอ้ยฟิน โอ้มันเคนนะ ตายหมดนะครับผม <laughs> ฟินยิงไม่เข้าอ้าวเดี๋ยวโดนอีกทีนึงจับขานะเอาละครับเจอจับขาไปแล้วครับไล่หวดยังไงล่ะฟินโอ้โห21ไปแล้ว เอาอิมเฉยว่ะ ซับเยอะไปหน่อย อ่ะ3 บาร์นะครับ เกมไวฮะ20 นาทีเท่านั้นเอง กลางตัวแข่งนะครับ <laughs> มันไม่มีของอ่ะเอาโจดาฟ้ายังไม่ได้เลย เก่งคนเดียวก็แพ้ได้ พาบอก พอดีคนในทีมมันปากดีจัด แลลี่บอกนะครับอ๋อ เหมือนทะเลาะกันนะมั้ง แล้วครับเรียบร้อย3 ทางอย่างไวฮะ20 นาที20 นาทีถามทางนะครับ ไม่ได้เซตดันด้วยนะเซตซับ3 ทางแล้วก็ชิวๆ <laughs> ไม่ดันดูหมอปลาเยอะไปเนี่ย <laughs> กูปากจัดแล้วทำให้มึงเล่นกากงี้หรอ ฟินบอกครับ บอกกูปากดีแล้วมึงเล่นดอดลงหรอ ถามว่ามีส่วนไหม <laughs> จริงๆไม่เกี่ยวแต่ว่าคำพูดอะเกี่ยวเราพูดอะไรเราสมมติเราพูดแบบ ด่าเพื่อนร่วมทีมมันก็ไม่อยากเล่นถูกไหม ก็มีส่วนไม่เกี่ยวแต่มีส่วนงงปะ <laughs> ถ้าเราอวยมันอาจจะตั้งใจเล่นก็ได้แบบไม่เชิงอวยแบบว่าพูดดีๆกับมันนะมันอาจจะตั้งใจเล่นแต่ถ้าพูดที่เหี้ยบางทีเราก็แบบ <laughs> ช่างแม่งอะไรเงี้ยแพ้ซะอะไรประมาณเนี้ย คำพูดก็ส่งผลอยู่แล้วนะครับ
ห่วยมันแม่นบ่
แค่จัดเลนก็โง่แล้วแลลี่บอกไม่มึงอะโง่ <laughs> เอาแล้วครับทะเลาะกันเองแล้ว แป๊บซื้อของก่อน ฟินยิงไม่เข้าครับดูดได้แต่มานายิงไม่เข้าเลย <laughs> ยิงเลือดไม่ลดเลยอ่ะลดแต่มานา โอ้โห ยิงเข้าไปยิง ยิงยิง โอ้ยออกฮาร์ดแล้วครับยิงไม่เข้าแล้ว เคยดูซอสอาร์ตป่ะ <laughs> 1 นาทีเลื่อนลด400เองเหรอ เรียบร้อยครับจบที่22ครับตาย2ที่16นะครับก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย